สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องของกฎแห่งกรรม และกิเลสตัณหาของมนุษย์เราเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครจริง ๆ นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในอดีต แถบย่านคลองบางกอกน้อยสมัยก่อน เกี่ยวกับคุณหลวงนฤบาล บุรุษผู้ที่ใครๆก็บอกว่าวาสนาดี มีทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินเงินทอง และที่สำคัญมีเมียสวยถึง4คนในเรือนเดียว แต่ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ภายใต้ความรื่นรมของเสียงซอ และกลิ่นดอกลันทมในเรือนนั้น มันซ่อนกลิ่นสาบบางอย่างที่คนในไม่กล้าพูด คนนอกไม่กล้าถาม และที่ประหลาดที่สุดคือทำไมคุณหลวงถึงต้องสั่งให้บ่าวไพร่ตอกตะปูหยับฝาโลงไว้ในห้องนอนตัวเองทุกคืน ถ้าอยากรู้ว่าความลับใต้เตียงของคุณหลวงคืออะไร ตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับ คุณหลวงนฤบาลท่านเป็นคนธรรมดา ผิวพรรณสะอาดสะอ้านครับ เมียทั้งสี่ของท่านเนี่ยก็แบ่งกันอยู่เป็นสัดส่วน เมียเอกคือคุณหญิงจำปา กิริยามารยาทเรียบร้อย แต่แววตานี่นิ่งสนิทเหมือนน้ำในคลอง หน้านิ่งแต่ลึกจนมองไม่เห็นก้น ส่วนเมียรองรองลงไปก็สวยหยาดเยิ้มต่างสไตล์กันไป แต่กฎเหล็กของเรือนนี้คือ ห้ามใครเข้าห้องนอนคุณหลวง หลังเวลา2 ทุ่มตรง ไม่ว่าจะเป็นเมียคนไหนก็ตาม อยู่มาวันหนึ่งนางเฟื่องบ่าวรับใช้คนสนิทที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ด้วยความสอดรู้สอดเห็น เธอก็แอบไปชะโงกดูที่ร่องไม้กระดานห้องคุณหลวงตอนกลางดึก สิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่ภาพชายหญิงร่วมอภิรมย์ครับ แต่เธอเห็นคุณหลวงกำลังเจรจากับความว่างเปล่า ท่านคุกเข่าลงกับพื้น ปากคอก็สั่นพึมพำว่า
ผมขอโทษ ผมให้คุณไปหมดแล้วไง ทั้งเลือด ทั้งเนื้อ ปล่อยผมไปเถอะ
เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงคนครับ แต่มันเป็นเสียงขูดไม้กระดาน แกรก แกรก เหมือนเล็บคนพยายามจะตะกุยขึ้นมาจากใต้พื้นบ้าน คืนนั้นเอง คุณหญิงจำปาเมียเอก เดินมาเจอนางเฟื่องที่กำลังยืนสั่นเป็นเจ้าเข้าอยู่หน้าห้องคุณหลวงพอดี
เฟื่อง มึงมาทำอะไรตรงนี้
คุณหญิง ช่วยบ่าวด้วยเจ้าค่ะ คุณหลวง คุณหลวงคุยกับใครไม่รู้ในห้อง เสียงมันน่ากลัวเหลือเกินเจ้าค่ะ
คุณหญิงจำปานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะแค่นยิ้มที่มุมปาก แล้วผลักประตูปั้งเข้าไประหว่างที่คุณหลวงกำลังเสียขวัญ
แม่จำปา พี่บอกแล้วไงว่าห้ามเข้ามา
คุณพี่จะกลัวอะไรละเจ้าคะ ในเมื่อสิ่งที่อยู่ใต้ดินนั่น ก็คือคนที่คุณพี่บอกว่ารักนักรักหนามิใช่หรือ
เจ้าพูดเรื่องอะไร พี่ไม่เข้าใจ
น้องรู้หมดแล้วเจ้าค่ะ เรื่องแม่วาด เมียคนที่ห้าที่คุณพี่แอบไปพรากเขามาจากอกไอ้ขวัญ แล้วพอเขาตายท้องกลม คุณพี่ก็กลัวผัวเขาตามมาล้างแค้น เลยเอาศพแม่วาดมาสะกดไว้ใต้เรือนตัวเอง เพื่อทำเสน่ห์ให้คนรักคนหลง ใช่ไหมเจ้าคะ
คุณหลวงทรุดฮวบลงกับพื้น เสียง แกรก แกรก ใต้กระดานดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับกลิ่นเน่าเหม็นโชยคละคลุ้งไปทั่วห้องหรูหรานั้น
พี่แค่อยากให้ทุกคนรักพี่ พี่ไม่อยากเสียอำนาจไป พี่ผิดไปแล้วจำปา ช่วยพี่ด้วย
รักหรือเจ้าคะ ที่คุณพี่มีเมียเยอะขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะรักหรอกเจ้าค่ะ แต่เพราะคุณพี่รักตัวเอง จนยอมทำลายชีวิตคนอื่น และตอนนี้ กฎแห่งกรรมมันกำลังทำงานของมันแล้วเจ้าค่ะ
สิ้นเสียงคุณหญิงจำปา ตะปูที่ตอกฝาพื้นไว้ก็หลุดกระเด็นออกมาทีละตัว ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของคุณหลวงที่ดังสนั่นไปทั่วคุ้งน้ำบางกอกน้อยในคืนนั้นเองครับ สุดท้าย คุณหลวงนฤบาลก็กลายเป็นคนเสียสติครับ เที่ยวเดินแก้ผ้าบอกใครต่อใครว่ามีคนตามมาทวงหัวใจคืน ส่วนเรือนหอมหลังนั้นก็กลายเป็นเรือนร้าง ไม่มีใครกล้าเฉียดกรายเข้าไปอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักที่เกิดจากความเห็นแก่ตัวและการบังคับขืนใจ ไม่เคยจบลงด้วยความสุข กิเลสตัณหาที่มันล้นพ้น มักจะย้อนกลับมาทำลายเจ้าของเสมอครับ มาถึงช่วงสาระน่ารู้กันบ้างนะครับท่านผู้ฟัง แม้ในสมัยก่อนเราจะมีระบบผัวเดียวหลายเมียที่ถูกกฎหมาย ตามกฎหมายลักษณะผัวเมีย แต่ในปัจจุบันประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ การจดทะเบียนซ้อนตามมาตรา 1522 ระบุไว้ชัดเจนครับว่า ผู้จะสมรสต้องมิใช่เป็นคู่สมรสของบุคคลอื่นอยู่ พูดง่ายๆ คือ เราจะจดทะเบียนสมรสซ้อนไม่ได้เด็ดขาด ถ้าฝ่าฝืนการสมรสครั้งที่สองจะตกเป็นโมฆะทันทีครับ สิทธิของเมียหลวง หากสามีแอบไปอุปการะเลี้ยงดูหญิงอื่น หรือมีเมียน้อย เมียหลวงที่มีทะเบียนสมรสสามารถฟ้องเรียกค่าทดแทนหรือค่าเสียหายได้ทั้งจากสามีและจากเมียน้อยด้วยนะครับ ตามมาตรา 1523 คดีอาญาเรื่องพรากผู้เยาว์เหมือนในเรื่องที่คุณหลวงไปพรากแม่วาดมา ถ้าฝ่ายหญิงอายุยังไม่เกิน 18 ปี ต่อให้เด็กจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม ผู้กระทำมีความผิดฐานพรากผู้เยาว์ตามประมวลกฎหมายอาญา มีโทษจำคุกหนักเอาการเลยล่ะครับ ดังนั้นในยุคสมัยนี้ ความรักต้องมาพร้อมกับความถูกต้อง และการให้เกียรตินะครับ อย่าหาทำแบบคุณหลวงนฤบาล เพราะคุกสมัยนี้มันไม่ได้สยองแค่ผี แต่มันสยองที่เสียทั้งเงิน เสียทั้งอิสรภาพครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ